บิลลี่ สวัสดีครับผม อันนี้กับผมเซียนโป้นะครับผม นี่ชื่อบิลลี่นะครับผม บิลลี่เป็ดผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับประสงค์ร้ายอย่างเดียว สู้ครับมันสู้ นี่นะครับผม ดูนะครับผม มาบก็ให้จับครับผม จับคอเลย อันนี้ก็ตัวนะครับผม ร้องใหญ่เลย มานี่ เร็วๆมาหวัดดีเป็นป่ะมึงอะไม่เอา มาหวัดดีเป็นป่ะ มาขอมือเร็วๆขอตีนดีกว่าขอมือไหนขอตีน มาอีกแล้ว ขี้เกียจแล้ว มาหวัดดีดิ หวัดดี หวัดดีบ้างไอตัวนี้หวัดดีบ้าง จิกอย่างเดียวเลยตัวนี้ขอมือหน่อย อ่ะกัน บิลลี่ เป็ด ผู้ประสงค์ร้าย แห่งเจ้าบ้าน มาบก็ให้มาเร็วเจ็บเจ็บเจ็บมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆยัง เอาเอ๊ะ มันไม่ทำอะไรพ่อหรอกอย่า มวยคู่เอกครับผม จะเริ่มขึ้นแล้วครับมวยคู่เอก มา ดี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 ไม่จิกไม่จิกมาขอตีหน่อย มา เร็ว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 ตัวนี้ยังสวัสดีเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นู่นครับผมลูกน้องเต็มบ้านเลย นี่น่าจะผสม พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับผม ผสมพันธุ์อะไรไม่รู้ อันนี้พันธุ์ไทย นี่ต่างสายพันธุ์ครับผม เอาเดี๋ยว โอ้ยเจ็บเจ็บจิกเจ็บเลยเนี่ยมานี่เร็วๆลูบหัวเฉยๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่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 ดูกล้องดูกล้อง เอฟนั่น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 